ครับผม โอเคครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ป๋อง PingpongThaibaan แล้วครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องพัสดุกันว่า ฤดูกาลแห่งการแกะกล่องพัสดุมาอีกแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรให้เราชมกันบ้างนะครับ แกะไปหลายรอบนะครับ พัสดุของเรา งบก็เริ่มหมดแล้วนะครับ หมดงบแล้วครับ ต้องเก็บใหม่แล้วครับ แล้วเปิดมาแล้วครับ โอ้มีอะไรด้วยเนี่ย มีอะไรด้วยครับเนี่ย โอ้โห เซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ มีกระเป๋า กระเป๋าผ้านะครับ ไว้ไปเซเว่นนะครับ หรือไปซื้อของที่ตลาดนะครับ เป็นกระเป๋าผ้าที่สามารถใช้แล้วนี่แหละครับพระเอกของเรา อยู่นี่แล้ว Butterfly Effort นะครับ Anniversary เจ็ดสิบ นะครับ Made in Japan นะครับ ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ลายกล่องก็จะเป็นลายวงปีของไม้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น เป็นไม้คอลเลกชันนะครับ อ่า ส่วนคุณภาพของไม้นี่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ไม้ก็ ไม้ตัวนี้คัดเรื่องของน้ำหนักมานะครับ มาดูข้างในของเขา การ์ดตัวนี้นะครับ ก็เป็นการ์ดเกี่ยวกับ ไม่รู้เลยนะครับ ไม่มีความรู้เลยกับเรื่องนี้เลยอ่ะ มาดูไม้ของเรา นี่ครับ ไม้นี้ก็เหมือนจะหนานะครับ โอ้จับแน่นกระชับมือ เบื้องต้น โอ้โห ดูครับ ดูตรงโลโก้สีทองตรงนี้ แล้วก็มีชั้นไอเลคาร์บอนนะครับ เหมือนไม้เขาจะหนาอยู่นะครับแต่ผมไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ เพราะว่าผิวฮิโนกิจะหนากว่าโกโตะนะครับ สังเกตดูเพื่อนๆ นี่ครับ ฮิโนกิจะหนากว่าโกโตะมากเลยนะครับ แต่ใน spec sheet อยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบ อ่า ไม่ใช่ ห้าจุดเก้า มิลนะครับ ห้าจุดเก้า มิลนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะลดทอนตรงแกนกลางลงไปนะครับ ครับ รหัสไม้นี้ ลำดับที่ สองร้อยสี่สิบสอง นะครับ อ่ะโอเคนี่ไม้ไม้แรกนะครับ ศูนย์สองสี่สอง อ่ะ เว็บเอาเดี๋ยวใส่การ์ดเข้าไปด้วยนี่ครับ เก็บไว้อย่างดี อาจารย์ป๋องต้องมีสองไม้ครับ อีกไม้หนึ่งเอาไว้ใช้ อีกไม้หนึ่งเอาไว้ชมครับ เอามาดูไม้นี้กัน ไม้นี้ก็สองร้อยสิบเจ็ดครับผม การ์ดก็อยู่นี่แล้วครับ ดูความเรียบร้อยของไม้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมเหลี่ยมสันคมด้ามเต็มมือดีนะครับ น่าจะเป็นตรงด้ามเขานะครับตัวที่ไม้ด้ามไม้ตรงน่าจะคัดสรรมานะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรา <coughs> จะมีการเอาไม้หนึ่งเอามาลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนลองกดติดตามช่องปิงปองไทบ้านไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่องปิงปองไทบ้านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไม้นี้เราแกะกล่องพัสดุนะครับ มามีอยู่นี่สองไม้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทั้งสองไม้นี้เราจะทำการรีวิวติดยางแล้วให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็อดใจรอไว้สักหน่อยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนผมอาจารย์ป๋องปิงปองไทบ้านขอบคุณที่ติดตามช่องปิงปองไทบ้านครับสวัสดีครับ